สวัสดีสีชมพู อร่อยมาก ไปรถซาเล้งไปเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการอิฉันพาเที่ยว วันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่มากับน้องแน็กนะคะ และเราก็ เป็นคนขับรถให้กับน้องนั่นเอง วันนี้เราจะไปหากุ้งนะคะ ตึกแหก็ไปเที่ยววิถี ชาวบ้าน วิถีชุมชนนะคะ ไปดูธรรมชาติสวยๆของจังหวัดขอนแก่นกันนะคะ ตอนนี้เราถึงที่ไหนไม่รู้ค่ะ ดีมาก slow life
รถพี่เขาหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อ ตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นทางเลี้ยวเข้าไปเหรอ
ใช่แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
10 โมงพอดี เราทำไมเป๊ะจังวะ ตอนนัดพี่เขาไว้10 โมง แล้วก็มาถึง10 โมงพอดี นี่ก็คือที่หาปลาของชาวบ้านที่นี่นะคะ แล้วก็ข้างหลังของเราคือภูผาขาม ก็อำเภอภูผาม่านภูกระดึงอยู่ที่ข้างหลังเราเลยค่ะ มาอำเภอขันโรอบที่3แล้วค่ะกิจกรรมวันนี้เราจะไปหว่านแหหากุ้งหาปลาทำกับข้าวกินกันไปเลยรอชม
อ่าแล้ว อ่าแล้ว โอเค
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงไร่ปูริดาแล้วนะคะ วันนี้มาเจอพี่ชายของเรานะคะ
อ้าววัยรุ่น
สวัสดีพี่นุนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทำอะไรเนี่ย
ใช่พี่นุพาเราไปหาปลา
อ๋อ
หว่านแห แล้วก็ทำกับข้าวกินกัน
และใครเป็นคนทำครีมทำไหม
คิมทำอาหารอร่อยมาก
โอ้ขอบคุณที่มาเยี่ยมยามกัน
ที่อำเภอ
อำเภอสีชมพูอำเภอนี้
บ้านสีชมพูทั้งทุกหลัง
<laughs> โมแมน มันน่าจะมาจาก พวกเราแหละมั้งที่มีหัวใจสีชมพูแล้วก็หน้าตาสีชมพูหน่อย น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าวะ อาจจะไม่ใช่อ้าวพอดีพี่ต้นมาเจ้าของไร่มา
พี่ต้นเร็วมาช่วยน้องหน่อย
แอบอ้างนานแล้วเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
แต่งตัวศิลปิน
เอาว่าไงครับผม
มันจะมาอะไร ทำเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตแบบ
ชุมชน
ชุมชนบ้านนอกอะไรเงี้ย หาอยู่หากินแล้วก็ หาปลาหาปูอะไรเงี้ยโดย เอาวัสดุอุปกรณ์จากนี่แหละสวนต้นนี่แหละ
อุปกรณ์มีเราขาดแต่คนหา
เอ้ย
ตอนนี้
อุปกรณ์มี
ที่เราจะพอหากินได้เนาะจะมีง่ายๆหน่อยมีกุ้งฝอย มีปลา นี่จะมีหว่านแหเนาะ
เราไปซื้อมาจากตลาดแล้ว
โดยตรง
บัว
ไม่มีฮะ
ฝีมือเท่านั้นเด้อ
เออไม่ใช่เราจะไปหาเอง
แล้วก็ มีไข่เป็ดเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่เป็ดริมบ่อน้ำกันเพราะว่าเป็ดที่นี่จะปล่อยธรรมชาติเลยถ้าโชคดีก็จะได้ไข่ถ้าไม่โชคดีก็ไม่ได้เลยครับ
อันนี้เราจะไปดูอะไรนะคะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปใส่กุ้งก่อนเนาะ
ไปใส่กุ้งได้
ไปดักกุ้งก่อน เราได้นี่ก็ได้กินได้
อ๋อ
นี่มันเป็นที่ดักกุ้ง
ที่ดักกุ้ง
คล้ายๆกับ โครงมันจะคล้ายๆล่มอ่ะสังเกตดูแล้วเขาก็มาประยุกต์โดยการใช้ผ้าดางเนี่ยเย็บลงไปแล้วก็ทำรู เวลานั้นเราก็ใส่อาหารลงไปข้างในตรงนี้
อืม
เราก็โยนลงไป
โยนลงไป
แล้วกุ้งมันก็จะได้กลิ่นของอาหารมันก็จะมากิน
มากิน
วันนี้ครีมก็จะได้ทำเพราะว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ครีมต้องกินตอนกลางวัน
ใกล้กุ้ง
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
คนเต้นได้ไหม
คนเต้นไม่ได้เต้นยังไง
เอา
เฮ้ยวันนั้นมิ้นเขาทำได้เยอะนะเว้ยกุ้งอ่ะอารมณ์มาลนอ่ะ
อาหารกุ้ง ครับ ลองชิมไหมกินได้
เราทำเลย
เฮ้ยทำไมถึงให้กิน
ครีมทำเลยมัดเลย
กุ้งจะกินได้
อันนี้คือ
เป็นอาหารกุ้งครับ
เฮ้ยพี่ เชื่อมันไม่ดี
อ๋อนี่ก็ได้
ไม่ใช่ เองแรงเยอะเกินไป
ไม่มันเชื่อมันเปราะบาง
ไอ้ชวนพี่ไผ่กันนะ
พี่ทำ
ในรูนี้เหรอคะ
ยัดเข้าไปเลยใช่ครับ
อ๋อ
แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าล่มเนาะ ล่มดักกุ้งมันจะทิศดีกุล
หามาสิบาท ทำไมพี่มันใกล้จังนี่เหรอ
ได้
พี่เห็นนะ มานะ โอ้หนูจะกิน อุ้ย
โอ้โห
ยากเลยแต่ว่ามัน
มืออื่นสิพาไปหากุ้ง
อ่ะเอาใหม่
พรุ่งนี้ไปซื้อเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
ได้ไหม
ได้
ได้
เปิดได้ไหม
ได้ครับได้
น้ำมันจะไหลออกมาเลยเหรอ
ได้ครับ
ว้าว
ลงเลยลงเลย
ดูตื่นเต้นจริงตื่นเต้นจริง
บ้านหมดเลย
นี่ดิ
เป็นวัสดุธรรมชาติที่เราได้ คิดค้นขึ้นมา เมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว
เมื่อวานนี้
เมื่อกี้เลย
เลี้ยวขวา
จะไข่ปะวะมัน
ขวาไหนเหรอ
น่าจะไข่ทุกวันเลย
ขวานี้เหรอ
มันไม่ทำไปดิ
รอบๆบ่อนี่แหละ เราต้องสังเกตดีๆ
ได้เห็นแล้ว ตื่นเต้นกันไปไหม
เรียนเชิญ
นี่เธอเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะแหวกหญ้า
ให้งูตื่น
พาม
มันไข่เป็ดหรือไข่งูนะ ดีนะคิม
ในเป็ดว่าถ้าไม่เห็นตัวมัน เย้ได้แล้วครับทุกคน เอากี่ลูก
เดี๋ยวทำไข่เค็มด้วยเลย
แน็กค่ะ บอกน้องแน็กว่าถ่ายรูปสวย
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้สวยๆทั้ง
พี่คิมบอกว่าไงนะพี่คิม
บอกว่าจะพามาคาเฟ่
โดนหลอกนะ
คาเฟ่สบายๆถ่ายรูปสวยๆ
คิมมี่จะทำไข่ต้มให้กิน
อันนี้คิมมี่รับหน้าที่ หาวัตถุดิบสำคัญของเราวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้คือ
ถึงจะไม่ได้กุ้งเราก็มีไข่แล้ว
อ๋อคือรู้เลยว่าเป็นตัวผู้ โดนหลอกมา
ไปถามเลยแหละ
ไปคาเฟ่ไหม
ไปคาเฟ่กับพี่ไหมอำเภอสีชมพู
ก็เลยลืมคิดไปก็ไป
แล้วตัดภาพไปตอนที่แบบปีนขึ้นมา
ดีจังอ่ะของขอนแก่นอำเภอสีชมพู
โอเคครับผม ส่วนที่เหลือเราก็จะไปปล่อย
ไปตรงไหนคะ
เราเป็นคนใจบุญนะ
ปล่อยลงที่เดิมใช่ไหมครับ หรืออ๋อต้องลง
หามาแล้วก็เอาไปปล่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกับข้าวแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ
ขอบคุณ เราจะไปทำอะไรครับ
เราจะไปยามกุ้งค่ะ
ยามคือ
ไปเยี่ยมกุ้ง เพราะว่ากุ้งป่วย <laughs> ไม่ใช่ แทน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 น้องใส่สาวที่แบบว่ายี่อุ้ยไม่หกออกหมดเหรอพี่
ถือเส้นหน่อย
ปูสองตัว
นี่ไงมีกุ้งอยู่
ได้ก็สองตัวอยู่
มันใสใช่ไหม
อุ้ยมันเยอะอยู่มันมองไม่เห็น
เออ มันเยอะอยู่
จะเห็นไหม
สามตัวไหม เคาะ
เงามันตัวใสอ่ะ โอ้ได้เยอะอยู่เลย
สูสีกัน
สูสีสูสีแปลว่าเสมอ เอา
ก้อยกุ้งป่ะ
พี่มันก้อยได้อยู่เหรอมัน
พอได้ก้อยอยู่แล้วพี่
<laughs> เราใส่ผักเยอะๆเอา
คือเปลือกลงไปหมดแล้ว พี่หนูขออุ้ย
เฮ้ย
อาบน้ำก่อนอาบน้ำมันก่อน
พี
มันค่อยสะ
่
เราจะทำอะไรกินดีฮะวันนี้ทำได้
อาด
อัน
นะเป็นหมูนำเข้าพระราชทานโดยพระเทพ
น้องดูนะน้อง อุ้ย
โอ้ ขออีกรอบได้ไหมฮะ
มันจะได้กินไหมล่ะมันจะไม่หกไหม
นี่มันสีเฮียเด้ ว้าว แค่ไข่ก่อนนะคะ
เทไข่ก่อนเลย เอาไหม กดเลย
โอ้ยนี่แหละสิ่งที่คิมต้องการ
แล้วก็รีบเอา
โอ้มันเต้นมันเต้น
อ่านเป็นไหม จริงทำกับข้าวเป็นนะ
นะ
นี่อาหารของเรา ไม่ใช่นะครับนี่เลย นี่คืออาหารที่เราได้วันนี้นะคะ อันนี้ก็คือไข่ที่เราไปเก็บมา แล้วก็อันนี้คือไข่ที่กุ้งฝอยที่เราไปหามานะคะ แล้วก็อันนี้คือปลาที่เราไปหว่านแหมานะคะ อันนี้คือปลาเข็ง และอันนี้คือปลาตะเพียนค่ะ ไปกินกันเลย
อันนี้คือเรามาที่ไหนนะครับ ที่พี่คิมบอก
คาเฟ่
ปลาหมอ
โอ้ย โคตรสุดอะ
อูนิ
น้ำลายจะไหล
ท้องร้องน่ะ
หิวมากแม่ อร่อยมาก
ยังไม่กลืนเลยอ่ะ
เอาเหรอ
วงการมายา
อร่อยมาก
เออ
หวาน
ลองไข่ที่ไข่เป็นคำๆสิ
อร่อยมากหวานมัน อุนิ
นี่เป็นคนตำส้มตำครับ เป็น
แม่ครัว
อะ เป็นไงอู้นี่เห็นได้ติดใจส้มตำเนี่ย
เฮ้ยแซ่บมากแซ่บมากสุดยอดเลย ข้าวหมดจานแล้วเนี่ย
เอาเจ้าคืออันนี้แท้
เจ้าหิวคอยดู
เหมือนไม่รู้หิวอ่ะ
อร่อยมาก
เจ้าหิวคอยดูไปเบิ่งทานแล้ว
บ่ปากบ่เลยมากินก้อนหมูเลยนะ ข้าวเหนียวสายพันธุ์กข6เราสีเป็นข้าวกล้องผสมกับข้าวเหนียวดำลืมผัว
อารมณ์กลิ่นข้าวเหนียวลืมผัวแต่ว่า
เหมือนจะกินข้าวเหนียว
อืม
แต่ก็
กรึบๆของข้าวกล้อง
ตอนนี้นะคะเราจะไปดริปกาแฟที่น้ำตกกันค่ะ ไปรถซาเล้งไปเลย เราจะไปน้ำตกนางคอย อันนี้เราจะมาดริปกาแฟกันนะคะ แล้วเราต้องบดกาแฟก่อน นี่ ก็หมุนไปจ้ะหมุนวนไปเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วเราก็จะเอากาแฟ เทลงไปในนี้
ใช่
เลย ทำไมไร่ถึงชื่อไร่ปูริดาคะ
ชื่อแม่ชื่อภูริดา ซึ่งความหมายก็คือแปลว่าสมบูรณ์เต็มเปี่ยม ก็ความหมายก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็เพราะด้วย แล้วก็คงคิดว่าไม่มีใครจะชื่อเหมือนอย่างนี้หรอกเนาะ ก็เลยตัดสินใจเอาชื่อนี้แหละ
ได้ยินว่าพี่ต้นนะคะเป็นนักดนตรีมาก่อน อยู่ในเมืองทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่หาเงินได้เร็ว แต่ถ้ามองในความยั่งยืนหรือระยะยาวเนี่ย มันจะหากินยากตอนแก่ แล้วมันก็ใช้ เราก็ต้องมีอะไรนะเขาเรียกชีวิตเนาะ มันจะเป็นวัฏจักรชีวิตที่วนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ แล้วก็เลยพอดีมีพื้นที่อยู่บ้าน ก็ว่างพอดี เมื่อครบกำหนดที่เราตั้งเป้าหมายไว้3
ค่ะ
ปีแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นดั่งที่เรา คิดไว้หรือตั้งใจไว้ก็เลยเอา ก็เลยกลับมา
กลับมาอยู่บ้านเห็นพี่ต้นช่วยเหลือชาวบ้านโดยการเอาของต่างๆสินค้าการเกษตรมาแปรรูปแล้วก็จำหน่ายแบบนี้ค่ะพี่ต้นมีความคิดเห็นยังไงถึงเข้ามาช่วยวิถีชุมชนทำให้วิถีของชีวิตของชาวชุมชนเราอ่ะดีขึ้น
ก่อนที่จะช่วยคนอื่นเนี่ยเราต้องช่วยตัวเองให้มันได้สักระดับหนึ่งเนาะแล้วก็พอจะมีความรู้ในการศึกษาเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้าง เราก็ใช้ช่องทางเนี่ย ในการคิดว่าน่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย ก็เลยคิดว่า ปัญหาหลักๆเนี่ยที่เจอก็หลักๆก็เลยก็เป็นเศรษฐกิจเนาะในด้านการเกษตร ซึ่งเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่จะผลิตแล้วขายไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหน พี่ก็เลย มีโอกาสได้เข้าร่วมกลุ่ม Young Smart Farmer ของจังหวัด แล้วก็ ศึกษาเรื่องการตลาดออนไลน์ อันนี้เพิ่งเริ่มเด้เพิ่งเริ่มเราก็เลยคิดว่า เราก็มองเห็นสินค้าต่างๆเนาะเพราะวัตถุดิบนี่เยอะมากเลยในชุมชนเนี่ย ทุกอย่างมันสามารถแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มได้หมดทุกอย่างเลย แล้วถ้าเกิดเราทำสินค้าออกมาเป็นตัวแบรนด์แล้วเนี่ย มันเก็บได้นานแล้วส่งได้ไกล อันนี้เราจะสามารถตั้งราคาเองได้
ขอบคุณพี่ต้นด้วยค่ะ
พี่ต้นพี่ต้น
อ๋อครับผม
ยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่คิมพาไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ กับรายการอิฉันพาเที่ยว EP 1 นะคะ เมื่อเช้าเราก็ไปเก็บไข่นะคะ หากุ้ง หว่านแห ได้ปลามาทำกับข้าวกินนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกนางคอยนะคะ ที่เรามาดริฟกาแฟกัน เป็นยังไงบ้างคะสนุกนะคะรบกวนกดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องของเราก็คืออีฉันไอติมไมค่ะ EP หน้าเราจะไปไหน คอยติดตามกันด้วยนะคะ